ปเฮ้ยนีเหลือป่ะทมันแตงเขด้วเว้ยได้นปซื้อใหม่ก็อกก็ได้ไปไปแันเล้ยเห้ยซื้อหออได้ฮอนเทินี่เหลือตัวมากินมั้ยเว้ยโอ้หนุ่มฮอนเินี่เหลือแบบต้องไปได้กินแล้วเว้ยกินน้ำอุ่นยังเกาเว้ยฮ้อนย